เสียงอาจารย์เล่น
เออ ถ่ายไปก่อน
อาจารย์ก็จะเห็นภาพนั้นดีกว่า
อ่า
ว่าเป็นยังไง
พอจะเห็นชัดก็คือตรงนี้ครับแผงนี้จะเหลือแต่เอ่อมี รูปเจ้าเงาะอยู่ด้านบนนะครับองค์สีทองทองหน่อยนึงนะครับเป็นเจ้าเงาะนะครับ เป็นเจ้าเงาะเกือบหมดแล้วแล้วก็องค์ที่นั่งอยู่กุมขมับอยู่นี่คือท้าวสามมน
อืม อืม
ที่กำลังกุมขมับว่าจะเอาลูกลูกเขยคนไหนไปตีทีเนี่ย
ไหนตรงไหนกลุ่มขมับอ่ะ
นั่งกุมขมับมืออันนี้ใบหน้าอันนี้นั่งตั้งเข่าข้างนึงแล้วก็กุมขมับเป็นท้าวสามมนกำลังว่า
อ๋อ อ๋อ
จะเอาลูกเขยคนไหนไปตีที
อ่า
ครับ
นู่นนะนู่นบนนู่นอะไรนะ
ครับแล้วก็เจ้าเงาะสีทองอยู่ตรงนั้นครับสีทองเจ้าเงาะถือกระบองอยู่เป็นร่างสีทองนะครับ
เอาภาพนิ่งดีกว่า
ใช่ครับเอาเอาที่ละช็อตครับ
เอาไปเล่นข่าวก่อน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นท้าวสามน กับเหล่าธิดาอยู่บนปราสาทที่กำลังจะเหวี่ยงพวงมาลัยกันก็จะมีรูปปราสาทแล้วก็มีผู้หญิงห้าหกเจ็ดคนที่พอมองเห็นแล้วก็ท้าวสามมน
เออ
นะครับ นอกนั้นไม่เห็นละ ที่ว่ากำลังจะเสี่ยงพวงมาลัย
นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ครับ
ไม่เคย
อันนี้ก็จะเป็นฝีมือช่างหลวงเอ่อก็น่าจะเขียนในสมัยเจ้าบรมโกศครับ อันนี้ก็คือดูไม่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วแม้แต่ผมเป็นช่างเองก็ปฏิประต่อไม่ค่อยได้ เห็นเป็นวิธีที่อันนั้นน่าจะสีเขียวน่าจะเป็นรูป
แสดงว่าสังทองไงทั้งสองข้างไงดิ
ใช่ครับแต่นั้นจะเป็นฝีมือช่างที่ เอ่อฝีมือต่ำกว่างานจะหยาบคือตัวใหญ่เพราะว่าสำหรับงานช่างอันนั้นก็จะเป็นฝีมืออีกช่างหนึ่งครับอาจารย์งานก็จะหยาบใหญ่และรายละเอียด อันนั้นก็จะเป็นอีกเพราะว่าการบูรณะนี้บูรณะแบบไม่เกินสองปีเสร็จเป็นการเร่งคราวนี้ก็คือมาชุดเดียวกันแต่เขาแบ่งงานกันทำเขาก็เรียงตามฝีมือแต่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศให้ความสำคัญกับเรื่องสังทองมากจึงใช้ช่างเขียนรายละเอียดคือละเอียดยิบ
ช่างหนึ่ง อืม อืม
ครับส่วนฝีมือรองไปก็เขียนรายละเอียดชั้นรองลงไปครับ
อืม
ฝีมือก็จะหยาบหน่อย ครับแล้วก็มีมันจะมีอยู่สามฝีมืออยู่ฝั่งนู้นก็หยาบลงไปอีก
อืม
ครับเป็นอันนั้นก็จะเป็นตอนตีคีแบบ
อืม
เป็นฝีมือเหมือนประมาณชาวบ้านเหมือนช่างหัดอะไรเงี้ย
อืมอืม
เป็นพระนางพันธุรัตน์ครับยักษ์ตัวเขียว หรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ชัดแต่ก็ไม่เจาะจงนะครับที่เราเห็นชัดแต่เรื่องตอนนี้ผมปฏิปต่อไม่ได้ แล้วก็มีที่เห็นชัดอีกตอนนี้ก็คือนี่ครับเจ้าเงาะยืนถือกระบองอยู่ใต้ฉัตรห้าชั้นครับ นะครับ ยืนถือกระบองอยู่ใต้ฉัตรห้าชั้น แล้วก็มีโกศศพถวายพระเพลิงอยู่คือตอนที่เจ้าเงาะนำศพของพระนางพันธุรัตน์พระมารดาที่ให้คาถาแล้วก็หัวใจวายก็เอาศพพระมารดาไปเผาในเมืองครับ
อ่า อืมอืม
เมื่อก่อนตอนผมศึกษาประวัติศาสตร์ใหม่มันหาไม่เจอพอเห็นภาพโดยรวมตาเด็กก็จะมองว่าเฮ้ยเป็นเรื่องรามเกียรติ์ครับเพราะว่ารายละเอียดมันจะลบหมดแล้วพอเห็นรูปเจ้าเงาะอันนี้ก็เป็นศพโกศของพระนางพันธุรัตน์
อันนี้อะไร
อันนี้ก็จะเป็นสมุนยักษ์ต่างๆครับเศร้านอนเกยหน้าผากว่าผู้เป็นเจ้าแม่ใหญ่ตายก็จะออกอาการเศร้าตามอิริยาบถ
อ่า
อันนี้ก็เป็น
โกรธ
โกศแล้วก็มีเพลิงลุกคือถวายพระเพลิงพระนางพันธุรัตน์ แล้วก็ข้างบนก็เป็นราชรถชนโกศพระนางพันธุรัตน์
แล้ว แล้วพวกนี้อะไรอ่ะ
ครับ อันนี้เป็นแท่นฐานสามชั้นเหมือนกับพระที่นั่งดุสิตนะครับที่เขาลองโกศอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีโกศแล้วก็เปิดฝาไฟลุก ถ้ามีฝาแสดงว่าตอนบูชาแต่อันนี้ไฟลุกแสดงว่าตอนเผา
เอาแล้ว
นะครับเป็นตางตอนเผาพระนางพันธุรัตน์นะครับ อันนี้เป็นตอนนี้ก็สัมพันธ์กันคือเป็นราชรถเชิญโกศพระนางพันธุรัตน์เข้าเมืองนะครับแต่ทหารที่เชิญก็จะหน้าเป็นฝรั่งความแปลกในสมัยอยุธยาเราติดต่อกับฝรั่งแล้วนี่ก็ชุดก็จะเป็นหมวก เชิญแบบฝรั่ง
อ่า
เพราะว่าในสมัยอยุธยาความเชื่อคือฝรั่งคือตัวกินบ้านกินเมืองประมาณนั้นในหลายๆภาพลายรดน้ำหรือลายภาพเขียนเราจะแทนศัตรู ด้วยฝรั่ง
อ๋อ
ครับ เหมือนกับภาพพระมหาชนกในหลวง เขียนไว้สองด้านเป็นรูปฝรั่งเอาไว้คือเราสู้กับฝรั่งอยู่นะศัตรูข้าศึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ววิธีการดูนี่คือยังไงบนลงล่างซ้ายไปขวา
อ๋อมันจะวนกันครับโดยมันจะต้องมีคนดึงพื้นฐานครับตอนเผาอยู่นี่อันนี้อยู่ในรถก็คือตอนเชิญเหมือนกับเราดูงานพระบรมศพเชิญเข้าเมืองก่อนเพราะตายนอกเมืองถูกไหมครับตามประวัติหัวใจวายเพราะว่าลูกไม่กลับพอตายเสร็จก็เชิญพระโกศจากศพนอกเมืองเข้ามาในเมือง นะครับพอเข้ามาในเมืองแล้วก็ตั้งเขตมณฑลนะครับโดยตั้งฉัตรอยู่นี่ต้นนึงอยู่นี่ต้นนึงนะครับแล้วก็ตั้งเมรุแล้วก็พระราชทานเพลิงผู้เป็นพระมารดา เนี่ยครับก็จะ
นี่คือวิธีการดูภาพ
ใช่ครับแต่เราจะต้องรู้เนื้อหาสาระเดิม
นี่เป็นวน วนเนาะ
ครับ
ซ้ายไปขวา
ใช่ครับมันก็ไม่จำกัดอีก
ไม่จำเป็น
อยู่ที่ภาพเหมือนเราอ่านเรื่องพระเวสสันดร
ใช่ใช่
ก็จะประมาณนั้น
เราองค์พระไหนที่เหมือนว่า
อันนี้พระศรีอานที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็เป็นก็มีแต่พระมหากษัตริย์แต่ด้วยพงศาวดารหลักฐานไม่ระบุไว้ว่าพระองค์ไหน นะแต่ว่าเราก็จะสอดคล้องกับที่หัวบรมโกศมากที่สุด
วาดในสมัยรออะไรนะ
อันไหนครับ
วาดสมัยรออะไร
อันนี้ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นช่างหลวงของอยุธยาเพราะว่าศิลปะเป็นอยุธยายุคปลายซึ่งตรงกับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วก็เป็นฝีมือครูช่างชั้นสูงคือความละเอียด
ทำไม พระเจ้าบรมโกศถึงเน้นเรื่องสังทอง
เอ่อมีหลายเรื่องแต่พระองค์ท่านต้องเดาใจเพราะว่าพระองค์ท่านแต่ละท่าน ก็บริพัตรมีความชอบก็ต้องไปดูประวัติของท่านว่า ตั้งแต่เล็กจนโตพระองค์ท่านใช้ชีวิตยังไงจึงชอบเรื่องสังทองเหมือนกับรัชกาลที่เก้าว่าทำไมสิบชาติพระองค์ท่านถึงเลือกเรื่องพระมหาชนก
อืม
เอ่อทำไมรัชกาลที่หนึ่งนะครับมี เอ่อ เรื่องตั้งมากมายแต่รัชกาลที่หนึ่งทรงเลือกพระราชนิพนธ์เรื่องเอ่อรามเกียรติ์ แบบฉบับรัชกาลที่หนึ่งไว้รอบพระอุโบสถ วัดพระแก้วนะครับแต่ละท่านก็จะมีความคิดมีแนวคิด
ที่ผมถามนึกว่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองซึ่งท่านนิพนธ์เรื่องพระราชนิพนธ์เรื่องสังทอง
อ๋อ ครับรัชกาลที่สองในประวัติต้นต้นรัตนะก็เคยมาบูรณะที่นี่ผมเคยแวบๆว่าเห็นเป็นชื่อสมเด็จพระพุทธเลิศล่าอาจจะมายังไงก็ไม่รู้
เออ
บางทีที่นี่ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่รัชกาลที่สองทรงเอาไปพระราชนิพนธ์เรื่องสังทองเพราะที่นี่เขียนมาแต่อยุธยา
อ๋อ
ครับ
อืม
ส่วนมากคำว่านิพนธ์ไม่ได้หมายความว่าแต่งขึ้นใหม่คือชำระรจนาใหม่
อืม
ในแบบฉบับของตัวเองเหมือนรามเกียรติ์ก็มีมาตั้งแต่อะไรนะชวาข้ามมาอะไรเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็แต่รัชกาลที่หนึ่งท่านก็มีแบบฉบับของท่านอะไรครับ
ครับ ครับ
เหมือนเหมือนพระมหาชนกของรัชกาลที่เก้าก็ชำระแล้วเพิ่มเติมตัดแต่งให้เหมาะกับยุคกับการในสมัยนั้น
ให้มัน
ครับเป็นแผนที่เป็นลายแทงเป็นวิธีทันสมัยให้ตรงกับยุคอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการบอกใบ้
ทันสมัยอ่า อ่ะ
ห้องเหรอ
ครับเรื่องสังทอง
ที่มีอยู่จริงในสมัย สมัยอะไรนะ
เรื่องสังทองแล้วก็พูดถึงที่ผมชี้จุดว่ายังตอนนี้ท่านมาท่านยังทันนะท่านยังทันได้เห็นของเก่าจริงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเออจะมีการบูรณะก็อาจจะเห็นของใหม่หรือว่าอาจจะไม่บูรณะแล้วหายไปเลยแต่ถ้ามาตอนนี้ท่านจะได้เห็น
หนึ่ง พิธีงานศพของนางพันธุรัตน์
ครับ
สอง
เออต้องเรียงลำดับจากเออไอ้นี่ไป
ท้าวสามมน
เออถูกแล้วครับตั้งแต่
อ่า อ่า
แม่ตายก่อนแล้วก็มาเป็นลูกเขยมามาเสี่ยงมารับเสียงพวงมาลัยกับลูกสาวตรงนั้น
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ลูกพ่อพ่อตากุ้มใจจะให้ใครตีคีมีสามจุดครับถ้ามายังเห็นแต่เราถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อเอา
อ่า